สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป๋าเฮงเข้าครัวครับ อ่าช่วงน้ำท่วมปันนี้ก็น้ำกำลังเริ่มลดกับน้ำลดแล้วตอนนี้ ก็มานำเสนออ่า แกงเผ็ดนะครับแกงเผ็ดปลาซึ่งปลาผมก็ได้ห้ามาจากผมไปลอยกัดมานะครับลอยกัดมาได้ปลามันได้ปลาดุกมา ทีนี้ก็เราเดี๋ยวเราใช้ ทำเครื่องให้มันหอมๆก่อนนะ เครื่องหอมๆเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ปลาลงไปนะครับ พอเราเอาปลาใส่ลงไปใน <coughs> ในเครื่องแล้วนะเราพัดให้มันพอ อ่าไอ้พอเนื้อปลาตึงๆ พัดให้เนื้อปลาตึงๆสักเดียว แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะ ใส่น้ำลงไปกับ ใส่น้ำเป็นทีเรียบร้อย เราก็จะอ่ารอน้ำเดือดนะครับ การแกงเผ็ดกับผัดเผ็ดนะครับมันจะต่างกันอยู่ แกงเผ็ดกับผัดเผ็ดแกงเผ็ดเราก็จะใช้เครื่องแกงเหมือนผัดเผ็ดนั่นแหละ แต่เราก็จะ เล่ปลาดุกนะครับนี่ปลาดุกนี่ครับผมลอยกัดผมลอยกัดนะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสกับลอยกัดย่อมลอยข้อไปอ่าดักปลาหาปลาไปหาปลาดุกมา หาปลามานี่ปลาดุกแล้วก็มีปลาหม้อกันครับปลาหม้อเนี่ยปลาหม้อกับตัวแค่ได้ครับ ปลาหม้อปลาหม้อหน้าปลาหม้อที่ไปลอยกัดได้ตอนน้ำท่วมนี่นะครับ ก็เอามาเป็นอาหารนะครับซึ่งก็รอน้ำเดือดสักเดียว พอน้ำเดือดต่อเดียวเราใส่เครื่องเข้าไปทำเป็นใบล่านะแล้วก็ปรุงได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้เครื่องตอนนี้แกงของเราก็ปรุงคลักๆแล้วนะ เราก็รอให้มันสักเดียวนะให้พอน้ำมัดๆเราน้ำจะมากสักนิดนะครับเราใส่ใบล่าใบกรูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็วัตถุดิบบางอย่างมันก็ไม่มีนะเพราะว่าพริกเม็ดใหญ่พริกชี้ฟ้านะเราก็ไม่ได้ไปลาด ซึ่งที่นี่ลาดก็ปิดอยู่เลยพี่น้องเออว่าไม่ได้ไปนะซึ่งที่นี่ก็เอากันแบบง่ายๆพอกินได้ พอกินได้ ก็ถือว่าผ้ามือรอดกับไปลอยกัดมานะ ได้ก็ได้ปลาดุกติดปลาดุกติดปลาหม้อติดปลาแม่ปลานะก็เรียกแม่ปลากัน ชาวบ้านเรานี่ปลาหม้อ ก็ ขนาดกำลังสวยนะ มันอาจจะมีกลางมั่งแต่ว่า กลางมันไม่มากเท่าไหร่ปลาหม้อ ก็สักเดียวเราก็จะปรุงเครื่องนะครับ ใส่นูใส่นี้ก็ไปปรุงนัวปรุงไรก็ว่ากันไป ครับก็เป็นอันว่าเซ็ต แกงเผ็ดใบล่านะครับแกงเผ็ดปลาดุก ปลาหม้อใส่ใบล่า ก็ถือว่าร้อย การผมปรุงเครื่องแล้วเดี๋ยวผมปรุงรสชาติไปแล้วก็ มีความ พอดีของรสชาติปรุงแล้วก็ให้ร้อยพี่น้องเออ กินกับข้าวร้อนๆวันเที่ยงๆครับ นะครับนะ เนี่ยครับปลาดุกนะครับปลาดุกหน้าที่ผมไปห้ามเป็นดุกเนื้ออ่อนครับดุกเนื้ออ่อนว่าเนื้อร้อยกว่ากวินเบื่อเนอ นะกินข้าวเที่ยงกันกับนอกกับลูกต่อกับลูกต่อพอดีอ่าเขาเอามาให้กันลูกต่อ ก็สำหรับน้ำท่วมในปีนี้การพูดถึงว่าจังหวัดสงขลาอำเภอควนเนียงมันผมกันนักพอดูอยู่ น้ำมากครับน้ำมากมาซ่องรอบ ขอบคุณกำลังใจครับจากเพื่อนๆขอบคุณผู้นำนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านอบตอบต นะครับผู้ช่วย ถูกปากส่วนกับที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เข้ามาดูแลนะครับสำหรับอาหารที่นำมาแจกจ่ายกันแล้วก็ได้กินกันได้อิ่มท้องกันไม่ลำบากกันครับไม่ลำบากพูดถึงว่าบ้านผมไม่ลำบากกับผู้นำได้ผู้นำดีๆนะครับ ได้ผู้นำดีๆทีมงานดีๆครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผมก็ให้มีความสุขกันทุกๆคนนะครับพ้นวิกฤตภัยน้ำท่วมเป็นกำลังใจให้กันครับผมบ๊ายบายครับ